สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่จุดกึ่งกลางของสวนแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ นั่นคือประติมากรรมความต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ คือสมเด็จย่าได้ให้ความหมายไว้ว่า
นี่อืม
นิดนึงนี่ครับว่าการที่เราจะทำการสิ่งใดก็ตาม ต้องมีความต่อเนื่องนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จครับ นี่ตรงนู้นคือพระตำหนักดอยตุงนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ครับ นี่ครับวิดอกสีม่วงนี่สวย ขอแผ่นแบบพาโนรามา เมมก็ใกล้จะเต็ม นี่ครับ
จริงๆกล้องฉันถ่ายโหมดพาโนรามาได้นะ
นี่ครับ
ฉันก็ถ่ายพาโนรามาได้ แต่มันมีก็มีคนพาโนรามาเหมือนกัน
<laughs>
พาโนรามาคน
อันนี้เสียงเมามอยของนักท่องเที่ยวแถวนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้จักกันครับ แต่เสียงมันติดหูมาตลอดทริปเลยครับ จะ5 วันแล้ว
ก่อกวนตลอดค่ะ
นี่
วันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาจากดิน
อีดอก
<laughs> นี่มุมนี้สวย จะเต็มแล้ว
สวยอ่ะเออ
โอเค